มาต่องานเบาะนะครับงานเบาะใบละเท่าไหร่วะ
200
200
ใช่ไหม
ถ้ารวมส่งขอ300 300ส่งให้ฟรี
เออ หน้าร้านมาเลย200
หน้าร้าน200นะครับมาโละให้นะครับเบาะศีล อันนี้ไม่รู้รุ่นอะไรนะครับอันนี้ไอคอนไม่รู้นะ
ไม่รู้รุ่น
เราพยายามจะดูให้อยู่เนี่ย นี่เหมือนโซนิกเลยแต่ไม่รู้รุ่นนะครับ ไม่รู้จริงๆที่แกะด้วย มาตามนี้แล้วกันมี คลิกนะครับที่เห็นนะ อันนี้อะไรโนวา อันนี้กับอันนี้เหมือนอันเดียวกัน โนวานะครับ แล้วก็มีซูเมอร์เอ็กนี่อะไรเนี่ย อันนี้เวฟ125i เฮ้ยเวฟ125i เนี่ย อันนี้เวฟ125i แต่สภาพไม่สวยเลยใบนี้200ได้โค้งนะไม่ค่อยสวย นะครับ อันนี้เหรอสปาร์ค135
โอ้โห
นะครับ
หายาก
หายากนะบอกเลยแล้วก็โนวาอันนี้เหมือน อันนี้ไม่รู้รุ่นอีกอะ รุ่นนี้ไม่เขียนบอก มึงมันเขียนมันก็ลบไปแล้วนะใครสนใจนะครับเอาไปใบละ200
โอ
ใบละ 200มาเลือกเลยหน้าร้าน
้ นี่ปะ
200 ไป